สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีสำหรับวันนี้วันที่ 7 เดือน 7 นะคะ เป็นวันดีนะคะ วันดี วันที่เขาบอกกันว่า เขาว่ากันว่าเป็นวันแห่งดาวมฤตยูย้ายนะคะ ย้ายออกนะคะ พอย้ายออกก็แสดงว่าสิ่งที่ไม่ดีกำลังจะหมดไปถูกไหมคะทุกคน วันนี้ก็เลยแบบ ขออภัยด้วยนะคะ คลิปมาช้านิดนึง เพราะว่า ทำบุญนะคะ ไปทำบุญมานะคะ ก็นู่นนี่นั่นหลายสิ่งนะคะ ก็นี่ก็ว่างเลยเพิ่งมาทำให้นะคะ แล้วก็ส่งสัญญาณไปในห้องด้วยนะคะ มันเลยทำให้แบบหลายตัวเนาะ อันนี้ก็โฟกัสไม่ทันนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าในห้องส่งสัญญาณก็ส่งไปแล้วไง พอส่งไปแล้วเสร็จปุ๊บก็เหลือแค่คลิปละ ทีนี้มีนักเรียนทวงคลิปค่ะทุกคน ก็เลยต้องทำละนะคะ เป็นไงบ้างกับน้องทองเมื่อวานน้องทองของเรานะคะ ลงจนแบบลึกสุดใจให้เราเลยนะคะ ก็คือนี่ ตัวนี้นะคะ ส่งมาไม่ใช่สิ เขาต้องเอาตัวนี้ ตัดขั้นเทรนมานะคะ ใน H1 นะคะ ส่งมาปุ๊บ ส่งครบ100ยัง ดูระยะนะคะ ระยะแพทเทิร์นตรงของเราน้องส่งครบแล้วนะคะ น้องส่งครบ ส่งระยะครบแล้ว แล้วก็อะไร แล้วก็ตอนนี้กำลังพักตัว น่าจะเป็นวันที่วันนี้วันพฤหัสเนาะ เหมือนจะมีข่าว Nonfarm เล็กนะคะ ตอนประมาณทุ่มครึ่งหรือ 2 ทุ่มนี่แหละนะคะ ก็จะเป็นโซนของตลาดอเมริกาเปิดนะคะ ก็จากที่ดูตอนนี้ถามว่าเห็นอะไรบ้าง ก่อนจะดูเห็นอะไรบ้างนะคะ ดูวันนี้ก่อน เอ้ย ของเมื่อวานก่อนนะคะ เมื่อวานตรงนี้ค่ะทุกคนน่าสนใจนะคะ จะบอกว่าหลายคนพลาดนะคะ แล้วก็เมื่อวานในห้องส่งซิกนะคะ เราชวน buy กันมาเนาะนะคะ แล้วก็บอกไปในห้องว่า ถ้าน้องคลุมไม่ได้ ให้ TP ก่อน คำว่าคลุมไม่ได้คือกลับไม่ได้ คือคลุมก้อนเนี้ยไม่ได้ นึกออกไหมคะ พอคลุมไม่ได้เสร็จปุ๊บ เราต้องออกก่อน เพราะว่าเรากำลังลุ้นสวนเทรนด์ถูกไหมคะ แล้วน้องสวนไม่ได้ แล้วน้องก็คลุมชนะแบบคนส่วนใหญ่ก้อนเนี้ยไม่ได้ มันก็เลยต้องลงก่อนว่างั้นเถอะ แล้วทีนี้นี่คือ sideway 1ก้อนนะคะ sideway 1ก้อน ทั้งก้อนนี้นะคะ sideway 1ก้อน พอก้อนนี้เห็นไหมคะ เขาไม่ทำ sideway เอ้ย เขาไม่ทำ high ต่อนะคะ เขาก็ทำ sideway อีก1ก้อนนะคะ sideway ซ้อนที่มีขนาดลดลงทั้งอะไร ทั้ง แยกมาทาบนะคะ ทั้งแกน 2 แกนเลยนะคะ ทั้งแกนเวลาแล้วก็แกนราคานะคะ แบบนี้เราจะเรียกแกน sideway แบบนี้ว่า V curve นะคะ V curve ก็คือ sideway แล้วใช้ทั้งเวลาแล้วก็ทั้งราคาลดลงนะคะ แบบนี้พอ sideway แบบนี้ปุ๊บแล้วลดหลั่น down ลงมาด้วยนะคะ ไล่ down ลงมาเป็น swing high swing low เห็นไหมคะ นี่ขึ้นไป swing low new low เห็นไหมคะ ขึ้นไปไม่ทำ high เห็นไหมคะ แล้วเขาก็ลงมาทำ new low นะคะ ขึ้นไปไม่ทำ high เห็นไหมคะ ก็ไล่ down ลงมาเรื่อยๆนะคะ ไล่ down ลงมาเรื่อยๆ เราถ้าแบบนี้นี่ sideway ก้อนนี้ลดลงจากก้อนที่แล้วด้วยนะคะ เราจะได้ supertrend เห็นไหมคะ แล้วก็ได้ supertrend จริงๆเนาะ แล้วพอได้ supertrend จริงๆเสร็จปุ๊บ ตรงนี้มีแนวอะไรใน ถ้าดูใน H4 จะเห็นไหม ไม่เห็น ต้องดูใน day ตรงนี้แนวที่น้องลงมานะคะ มีแนวรับ อันเดียวเลยที่เหลืออยู่นะคะ อันเดียวเลยที่เหลืออยู่คืออันนี้เห็นไหมคะ น้องมาชนเห็นเส้นแดงนี้ไหมกลับเกินตัวหนึ่งที่ยังไม่ได้ย้ำ และน้องลงมาย้ำ ย้ำเสร็จปุ๊บแล้วน้องเด้ง เมื่อคืนก็คุยในห้องรวมไปนะคะวันในห้องพอร์ตฟ้าว่า เราจะสวนได้ไหมจริงๆสวนน่ะน้องลงมาเยอะแล้วอ่ะน้องก็ต้องพักบ้างแหละ น้องก็ต้อง take ตัวขึ้นบ้างก็จริงค่ะ ก็น้องต้อง take ตัวบ้าง แต่ว่าเรากำลังสวนเทรนใหญ่นะคะ ทีนี้ก็เลยแนะนำให้เปิดพอร์ตเล็กมา แล้วก็กดเบาๆไปอะไรเงี้ยก็ถ้าเกิดสมมติว่า เรามันดึกแล้วด้วยไงเมื่อคืนตี 1ข่าวเฟดมาทีนี้ก็สรุปเฟดมาก็ไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรมากมายนะคะ ก็พอมันดึกแล้วเสร็จปุ๊บก็จริงๆอ่ะ เข้าก็คือถ้าเกิดเข้าพอร์ตเล็กไว้อ่ะคือถ้าสมมติว่ามันลงต่อ เราก็จะไม่เสียดายไงทุกคนเพราะมันจะขาดทุนแค่ไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเอาพอร์ตใหญ่มาเราก็จะโดนลากถูกปะนะคะอ่ะเมื่อวานจบไปทีนี้มาในของวันนี้บ้างนะคะ วันนี้ตอนนี้เป็นยังไงบ้างได้ส่งรายละเอียดเข้าไปเนื้อหาที่พูดเมื่อกี้เนี่ยได้ส่งเข้าไปในห้องนักเรียนไปบ้างแล้วนะคะ อธิบายให้เขาฟังคร่าวๆว่าเมื่อวานใครที่ไม่ปิดแล้วยังรั้นถือ sell อยู่นะคะ คุณพลาดตรงไหนนี่คือตรงนี้sideway Wyckoff นะคะ แล้วก็Dow Theory ไล่ดาวมานะคะ swing high swing low มาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ได้supertrend นะคะอ่ะทีนี้อย่างตอนนี้ยังไงต่อ น้องกำลังแบบไปชนแนวรับแข็งถูกไหมคะ มีอยู่แนวเดียวเลยที่เหลือที่ตีไว้นะคะ เป็นกราฟเกินที่ยังไม่ได้ย้ำตรงนี้น้องต้องเด้งแล้วน้องก็เด้งจริงนะคะ ทีนี้น้องเด้งเราต้องย่อยไปดูใน time frame -2ค่ะ ก็คือไปดูใน M15 เนาะ เพราะว่าใน H1 เราไม่เห็นข้อต่ออะไรเลยถูกไหมคะ พอดู M15 เราจะเห็นย่อยให้เรา มันจะย่อยให้เราเห็นนิดนึง ตรงนี้มีขั้นเทรนหนึ่งตัวเห็นไหมคะ มีขั้นเทรนหนึ่งตัวแล้ว เห็นตรงนี้ไหมคะว่าเขาสามารถชนะขั้นเทรนมาได้แล้ว อันนี้เห็นปะ ชนะขั้นเทรนกลุ่มไปได้เป็นกราฟเกินแล้ว แล้วเขาส่งต่อเห็นไหมคะ สังเกตไหม อันนี้เขาส่งครบร้อยส่งครบร้อยเสร็จปุ๊บแล้วเขาไม่ขยาย สุดท้ายเขาลงต่อ เขากลับมาลงต่อ ก็คือ sideway ต่อว่างั้นเถอะ มันจบ เขาเรียกว่ามันจบอะไรอ่ะ มันจบตอนกับ volume มันหายแล้วอ่ะ มันจบแล้วอ่ะตอนกลางคืนนะคะ พอเขาส่งต่อเสร็จปุ๊บเขาก็sideway ต่อมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เปิดมาตอนเช้า อ่ะ อันนี้พอเปิดมาตอนเช้า สังเกต แต่สังเกตการ sideway ของน้องนะคะ น้องขึ้นคือ low ต่ำสุดของเขาอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ ขึ้นไปทำ new high เห็นปะเพราะคุมตรงนี้ได้นะ ขึ้นไปทำ new high นะคะ ลงมาทำ swing low swing low ของเขาไม่ได้ต่ำจาก low เดิมด้วย ดาวยังไม่ได้เสียเห็นไหมคะ แล้วก็น้องก็ขึ้นไปอีกทำ new high เห็นปะคะทำ new high ที่สูงกว่า high นี้เห็นไหมนะคะ แล้วก็พักตัวตอนเช้ายังไม่ทันทำอะไรมากนะคะ แล้วก็บ่ายมาพยายามลงมานะคะ ลงมาเสร็จปุ๊บดูนะคะ ไม่ได้ต่ำกว่า new low นี้ ยังไม่ได้ต่ำเป็น swing low นะคะ ทีนี้เหลือแค่ swing high แล้ว ทีนี้ในการ swing high ในการ swing low ลงมารอบนี้สิ่งที่น่าสนใจก็คืออะไร หนึ่งคือเวลาเนาะตลาดอเมริกากำลังจะเปิด เพราะตอนนี้มัน5โมงกว่าแล้ว แท่ง13มาแล้วนะคะ แท่ง13มาแล้วทีนี้ ดูนะคะ แรงเขาจะเริ่มมาจากเดิมเนี่ย เห็นไหม body แทบไม่มีเลย แทบไม่มี body จะมีแค่ไส้นะคะ ตอนนี้เริ่มมีแบบแท่งสมบูรณ์อะไรมาบ้างแล้วนะคะ ทีนี้เริ่มมีแท่งสมบูรณ์อะไรมาแบบนี้เราสังเกตอะไรได้ สิ่งแรกที่เราสังเกตได้ก็คือ swing high swing low ถูกไหมคะ swing high swing low ที่ยกตัวสูงขึ้นนะคะ2ชุดนะคะ2ชุดแล้วเนาะอ่ะตีไปก่อน เราต้องอันนี้ไหม ข้างบนนี้เนาะเป็นกรอบข้างบนที่เขาขึ้นไปได้นะคะ ก็โดยประมาณนะ โดยประมาณนะคะ ทุกคนคร่าวๆ ความจริงถ้าตีใน time frame ใหญ่กว่านี้มันจะน่าจะเห็นชัดเป็น channel อยู่นะคะ ทีนี้เห็นไหมคะ ลงมา low ขึ้นไป swing low swing high swing low ทีเนี้ยเหลือแค่ทำ swing high อีกรอบ แต่มันสิ่งที่เราเห็นตอนนี้คือ สังเกตแรงค่ะ แรงขาลงเริ่มมาเนาะแรงขาลงเริ่มมาก็คือเนื้อเทียนก็เริ่มมาใน M15 นะคะ ทีนี้ขอแวบไปดู H4 แป๊บหนึ่งว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ทุกคนสังเกตไหมคะว่านี่ H4 แท่งนี้เห็นไหมเขาเขียวเปรี้ยงขึ้นไปให้ ตรงนี้มีพักตัวสองแท่ง แสดงว่าตรงนี้เป็นขั้นเทรนให้เราเขากลับไปแล้ว กลับมาย้ำอยู่ ย้ำอยู่แล้วจะส่งได้ไหมแค่นั้นเองนะคะ ทีนี้เหลือแค่ว่าเขาจะส่งละ ทีนี้จะส่งไหม ถ้าเราเทียบทาบรอไว้ก่อนนะ ทาบรอไว้ก่อนนะว่าแท่งนี้นะคะ แท่งเขียวเนี้ย ถ้าเขาจะส่งต่อเขาจะส่งต่อได้โซนไหนก็คือโซนนี้ เดี๋ยวเราย่อยไปดู H1 ก่อนเห็นอะไรไหม H1 H1 ก็จะเป็นโซนของตัวนี้พอดีนะคะ ปลายไส้ตรงนี้ถ้า100ส่ง100เขาส่งถึงนี่เนาะทีนี้ไปดู M15 นิดนึง M15 ของเรานะคะ ทีนี้เมื่อเราลุ้นว่าไอ้ก้อนเนี้ยเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยตรงเนี้ยคือ H4 ของเราที่เราดูเต็มแท่งเมื่อกี้เขาส่งเขาถ้าเขาส่งต่อเนี่ยเขาจะส่งได้ถึงนี่นะคะ แต่พอดีว่าเขาไม่มีvolume เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยทองเนี่ยเขาลงมาแรงๆแบบนี้คือมันทอคอฟอไปแล้วไงก็คือทุกคน fear ไปหมดแล้วนะคะ fear ไปหมดแล้วทีนี้ อาจจะเม็ดเงินทั้งหมดอาจจะไม่ได้ไหลไหลอยู่ที่ทองและอาจจะไหลไปตัวอื่นและอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้ตอนนี้จะยังไงต่อ ทีนี้ถามว่าขาไหนได้เปรียบขา sell ยังคงได้เปรียบค่ะ เพราะว่าเป็นเทรนขาลงเนาะเป็นเทรนขาลงอยู่แล้วเขาลงมาค่อนข้างแรงมากเลยนะคะ ทีนี้วันนี้มีข่าว Nonfarm ด้วย Nonfarm เล็กนะคะทีนี้ลุ้นค่ะ ตรงนี้สำหรับขา sell เนาะเมื่อเช้าได้บอกไปแล้วว่าถ้าเขาอะไม่สามารถที่จะแบบ กับก้อนนี้ไปได้ เขาก็จะลงมาก่อนนะคะ ก็ลงมาจริงๆ ก็คือทำ swing low ในห้องนักเรียนได้บอกไปนะคะ ทีนี้ตอนนี้จะยังไงต่อ ทีนี้มันอยู่ตรงโซนไง มันอยู่ตรงโซนที่เอาจริงก็ถ้าทาบนะ เป็นสสคได้ไหม ได้นะ ตรงโซนนี้เป็นโซนสสคพอดีนะคะ เอาอย่างนี้แล้วกันค่ะ ถ้าสำหรับขา sell นะ ให้ปลอดภัยนะคะ ให้ขอแท่งสมบูรณ์คลุมก้อนนี้ให้ได้นะคะ คลุมก้อนนี้ให้ได้ รอกลับไปรับคนแล้วก็ส่งร้อยกันข้างล่างนะคะ ทีนี้ สังเกตการขึ้นนะ ถ้าเทียบก่อน ส่วนตัวนะรักอะไรรัก buy ค่ะรัก buy ตอนนี้แต่ว่ายังไม่เข้าเพราะว่ากลัวอยู่ว่าน้องแรงขาลงน้องก็จะมาก็มาแรงอยู่เหมือนกันนะคะ ทีนี้ดูนี้นะคะ สังเกตแท่งนี้นะเขาขึ้นไป ประมาณ 5 แท่ง 5-6 แท่งนะคะ ดูเขาลงมานะคะ หันแท่งมากนะคะ มีความเป็นไปได้ว่าเราจะเจอเปรี้ยงตรงนี้นะคะ เปรี้ยงส่งไปนะคะ ทีนี้เอาอย่างนี้แล้วกันรอก็คือฝั่งขา sell เนาะไหนๆขา sell ได้เปรียบนะคะ ก็คือขา sell ถ้าคลุมตรงนี้ได้นะคะ แล้วให้ดีนะคลุมทั้งไส้นะ คลุมได้แล้วเป็นแท่งสมบูรณ์นะ รอกลับไปรอเขาน้องกลับไปรับนะคะ แล้วกด sell มา sell มาไหน sell TP ตรงนี้ก่อนอันดับแรกนะคะ ปลายนี้ก่อน แต่ถ้าเขาลงมาแล้วเขาทำ new low ไม่ได้นะทุกคน กด buy ขึ้นไปนะคะ buy ขึ้นไปเพื่อเอา100ส่ง100ของอันนี้นะคะอ่ะต้องรอดูหน้างานนะทุกคน แต่ขา sell ยังคงได้เปรียบนะตอนนี้ยังไม่มีออเดอร์เพราะเราชวนไปเล่น GJ กันนะคะ แล้วเราก็ TP กันจุกๆเลยนะคะ GJ เนาะสำหรับทั้งในห้องส่งสัญญาณแล้วก็ในห้องนักเรียนนะคะ โอเค ประมาณนี้ค่ะสำหรับน้องทองนะคะ สายปลอดภัยรอคลุมให้ได้สำหรับขา sell นะคะ คลุมได้เสร็จปุ๊บรอกลับไปย้ำกด sell กัน แต่ถ้าเขาคลุมไม่ได้นะคะ แล้วมีสัญญาณ buy อะไรขึ้นมานะคะ แบบเป็น doji แล้วเราการ confirm อะไรให้ได้นะ แล้วเราค่อย buy เอา100ส่ง100ของตัวนี้กันนะคะ ถ้า buy นี่คือสวนเทรนถ้า sell นี่คือตามเทรนนะคะ ประมาณนี้ค่ะทุกคนไปละค่ะ